สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าสารละสารละลายนะคะองค์เอ่อนักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้าง นักเรียนจะต้องรู้ว่าองค์ประกอบของสารละลายและปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้นะคะ แล้วก็เรื่องของความเข้มข้นของสารค่ะ ค่ะ และเรื่องแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบของสารละลายและปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าสารละลายก่อนค่ะ สารละลายนะคะ ก็หมายถึงสารผสมที่ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มาละลายเข้าด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอ่อ ทริคนิดนึงก็คือสารบริสุทธิ์ก็คือย้อนกลับไปเมื่อตอนมหนึ่งเนาะ นักเรียนเรียนมาแล้วว่าสารบริสุทธิ์เนี่ยมันคือสารเนื้อเดียวที่ประกอบไปด้วยสารเพียงชนิดเดียว สมบัติต่างๆจะคงที่ โดยองค์ประกอบของสารละลายนะคะ จะประกอบไปด้วยสองส่วน ก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัวทำละลาย โซเวนต์นะคะ ก็คือสารที่มีความสามารถที่ทำให้สารต่างๆละลายได้นะคะ จะเป็นองค์ประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในสารละลายนะคะ ส่วนตัวละลายก็คือโซลูตนะคะ ก็จะเป็นสารที่ละลายอยู่ในตัวทำละลายนะคะ ตัวทำละลายจะกระจายออกไปทั่วตัวละลายนะคะ แล้วก็เป็นองค์ประกอบอื่นๆที่มีปริมาณน้อยที่สุดในสารละลายค่ะ โดยลักษณะของสารละลายนะคะ จะเป็นสารเนื้อเดียว สารเนื้อเดียวก็คือเราเห็นมันเป็นแค่เนื้อเดียว คือมันผสมกลมกลืนกันไปหมดเลยนะคะ โดยหลักการพิจารณาว่าสารใดเป็นตัวทำละลาย หรือว่าตัวละลายเนี่ย ก็จะมีดังนี้ อันนี้นักเรียนจะต้องจดจำดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดหลังเรียนค่ะ สะก็หลักเกณฑ์นะคะ ก็คือสารที่มีสถานะเดียวกัน ก็จะเป็นสารที่มีปริมาณมากที่สุดเป็นตัวทำละลายนะคะ เอ่อ แล้วก็สารที่มีปริมาณน้อยจะเป็นตัวละลายนะคะ อย่างเช่นสารที่มีสถานะเดียวกัน อย่างเช่น อืม น้ำ น้ำกับน้ำหวานแดง น้ำหวานแดงนะคะ น้ำกับน้ำหวานแดงสถานะเดียวกันก็คือของเหลวนะคะ สารที่มีปริมาณมากที่สุดจะเป็นตัวทำละลาย อย่างเช่น นักเรียนใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งลิตร ใส่น้ำแดงไป อืม สองร้อยมิลลิลิตร สารที่มีมากคืออะไรลูกก็คือน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนนักเรียนใส่น้ำแดงไปแค่สองร้อยมิลลิลิตรเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำแดงเนี่ยเป็นตัวละลายค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าสารที่มีสถานะต่างกันนะคะ อย่างเช่นน้ำกับเกลือนะคะ สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายจะเป็นตัวทำละลายนะคะ แล้วก็สารที่มีสถานะต่างกันจะเป็นตัวละลาย อันนี้เนาะ น้ำกับเกลือ น้ำเป็นของเหลว เกลือเป็นของแข็ง สถานะสุดท้ายที่น้ำกับเกลือละลายกันจะได้เป็นของเหลว เพราะฉะนั้นสารที่มีสถานะเดียวกับสารละลายเป็นตัว ทำละลาย สารอะไรระหว่างน้ำกับเกลือที่มีลักษณะเหมือนน้ำเกลือ มีสถานะเดียวกับน้ำเกลือก็คือน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในกรณีนี้น้ำจะเป็นตัวทำละลาย ส่วนเกลือจะเป็นตัวละลายนะคะ เรามาดูในส่วนของสมบัติของสารละลายนะคะ สมบัติของสารละลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเดือด จุดหลอมเหลว ความดันไอ เราจะเรียกรวมๆกันว่าสมบัติ colligative นะคะ ซึ่งได้แก่ข้อที่หนึ่งคือจุดเดือด จุดหลอมเหลว จุดเยือกแข็งเนี่ยจะไม่คงที่นะคะ สอง ไม่เกิดการตกตะกอนหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สาม ตัวถูกละลายไม่สามารถแยกออกจากสารละลายได้โดยการกรองทางกายภาพนะคะ อย่างเช่นน้ำกับเกลือเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่สามารถกรองมันออกได้โดยวิธีธรรมดาเลยนะคะ สี่ สารละลายไม่สามารถทำให้เกิดการกระเจิงของแสงได้นะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทของสารละลายนะคะ มีเกณฑ์สามเกณฑ์ด้วยกันนะคะ ในการจำแนกนะคะ หนึ่ง ก็คือใช้สถานะ สอง ใช้ปริมาณ และ สาม ใช้ความเข้มข้นในการจำแนกค่ะ หากเราจำแนกตามสถานะของสารนะคะ ก็จะได้เป็นสถานะที่เป็นของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ ตัวอย่างของสารละ เอ่อ สารละลายที่มีตัวทำละลายมีสถานะเป็นของแข็งก็อย่างเช่น ทองเหลือง นาค เหรียญบาท แล้วก็เหล็กกล้านะคะ ส่วนใน ตัวอย่างของของเหลวก็อย่างเช่น น้ำเชื่อม น้ำเกลือ น้ำปลา น้ำหวานนะคะ ตัวอย่างของแก๊สนะคะ ก็อย่างเช่น อากาศ แก๊สหุงต้ม ลูกเหม็นในอากาศนะคะ แล้วก็ไอน้ำในอากาศค่ะ หากเราจำแนกตามปริมาณของตัวละลายนะคะ ก็จะได้อยู่สองประเภทนะคะ ก็คือ เอ่อ สารละลายอิ่มตัวกับสารละลายไม่อิ่มตัว สารละลายอิ่มตัวก็คือสารละลายที่เมื่ออยู่ในภาวะหนึ่งนะคะ ที่อุณหภูมิหนึ่ง เมื่อใส่ตัวถูกละลายเพิ่มลงไปจะไม่ละลายอีกนะคะ จึงตกตะกอนสู่ก้นภาชนะนะคะ ส่วนสารละลายไม่อิ่มตัวก็คือสารละลายที่ยังมีตัวละลายเนี่ยอยู่น้อยนะคะ เมื่อใส่ตัวละลายเพิ่มลงไปอีกเนี่ยจะสามารถละลายได้ไปอีกเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเราจำแนกตามความเข้มข้นนะคะ ก็จะได้เป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นกับสารละลายเจือจางค่ะ สารละลายที่มีความเข้มข้นเนี่ยก็จะหมายถึงสารละลายที่มีปริมาณตัวละลายอยู่มากนะคะ เมื่อเทียบกับตัวทำละลายนะคะ ส่วนสารละลายเจือจางก็จะตรงกันข้ามนะคะ ก็คือจะเป็นสารละลายที่มีปริมาณตัวละลายเนี่ยอยู่น้อยเมื่อเทียบกับตัวทำละลายค่ะ ในส่วนของสไลด์นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของสารละลายค่ะ หนึ่งนะคะ เหรียญบาทนะคะ เหรียญบาทเนี่ยจะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ก็จะเกิดจาก สารสองชนิดนะคะ ก็คือนิกเกิลกับทองแดง ซึ่งนิกเกิลและทองแดงก็จะเป็น สถานะเป็นของแข็งเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ สอง ทองเหลืองค่ะ ทองเหลืองก็จะเกิดจากทองแดงกับสังกะสีค่ะ นาคนะคะ นาคจะเกิดจากสารสามชนิดก็คือทองแดง ทอง แล้วก็เงินค่ะ ทองสำริดนะคะ ก็จะเกิดขึ้นระหว่างดีบุกกับทองแดงค่ะ แก๊สหุงต้มนี่ก็จะเกิดจากโพรเพนกับบิวเทนนะคะ ส่วนฟิวส์ ฟิวส์ที่อยู่ใน พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีบิสมัทตะกั่วแล้วก็ดีบุกค่ะ ไปนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะคะ หนึ่งก็คืออุณหภูมินะคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าการละลายอย่างเช่น นักเรียนต้มน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลที่บ้านนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะให้มันละลายเร็วขึ้น นักเรียนก็จะต้องเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปนะคะ อุณหภูมิก็จะมีผลต่อการละลายนะคะ ขนาดของตัวละลายเหมือนกันค่ะ ถ้านักเรียนจะละลายอะไรสักอย่างหนึ่ง ระหว่างก้อนที่ใหญ่กับก้อนที่เล็ก ก้อนที่เล็กก็จะละลายได้เร็วกว่าใช่ไหมคะ นะคะ ชนิดของตัวทำละลายนะคะ นอกจากน้ำก็ยังจะมีสารอื่นๆที่เป็นตัวทำละลายได้นะคะ อย่างเช่นแอลกอฮอล์หรือโพรพานอลนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าสังเกตได้ว่านะคะ บางอย่างเนี่ยไม่สามารถละลายในน้ำได้ แต่สามารถละลายได้ได้ดีด้วยนะคะ ในแอลกอฮอล์อย่างเช่นพวกน้ำหอมนะคะ ที่นักเรียนเอามาฉีดตัวนะคะ ต่อไปความดันค่ะ ความดันนะคะก็จะในกรณีที่ตัวละลายเป็นแก๊สหากความดันสูงขึ้นก็จะทำให้แก๊สเนี่ยละลายได้ดีขึ้นค่ะ อย่างเช่นการละลายของ เอ่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ การคนการเขย่าการปั่นเหวี่ยงเนี่ยก็จะทำให้อนุภาคของตัวทำละลายเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็จะเกิดการชนกันทำให้ละลายได้ดีและเร็วขึ้นค่ะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนควรรู้ว่าการละลายของสารในตัวทำละลายเนี่ยตัวละลายแต่ละชนิดเนี่ยใช้ตัวละลายตัวทำละลายที่แตกต่างกันได้นะคะ อย่างเช่น สารบางชนิดอาจจะละลายได้ในตัวทำละลายหลายชนิด อย่างเช่นสีผสมอาหารละลายในน้ำและละลายในแอลกอฮอล์ได้นะคะ แต่สารบางชนิดเนี่ยไม่สามารถละลายในน้ำได้เหมือนที่ครูบอกไปนะคะ แต่สามารถละลายในตัวทำละลายชนิดอื่นได้ อย่างเช่น พวกลูกเหม็นเชลแลกนะคะ จะไม่ละลายในน้ำนะคะ แต่จะละลายได้ดีในแอลกอฮอล์ค่ะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวละลายที่ละลายในตัวทำละลายต่างๆ อย่างเช่น น้ำนะคะ สามารถละลายเกลือได้น้ำตาล สารส้มจุนสี สีผสมอาหารได้นะคะ น้ำมันเบนซินนะคะ สามารถละลายโฟม พลาสติก และก็ยางพาราได้ค่ะ ทินเนอร์นะคะ ทินเนอร์สามารถละลายโฟม พลาสติก น้ำมัน แล้วก็แลกเกอร์ได้นะคะ ส่วนยาน้ำมันสนเนี่ยสามารถละลายสีน้ำมันได้ค่ะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เก็บความรู้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ สารที่เกิดจากโลหะผสมกันเราจะเรียกว่าอลลอยนะคะ ก็คือโลหะผสมหรือโลหะเจือค่ะ ส่วนสารที่มีน้ำเป็นตัวละตัวละลายนะคะ เราจะเรียกว่า aqueous solution นะคะ ตัวทำละลายนะคะ มีได้เพียงตัวเดียวนะคะ แต่ตัวละลายอาจมีมากกว่าหนึ่งชนิดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้มีแบบฝึกหัด หลังเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดใน Live Worksheet นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีวิธีสาธิตวิธีการทำให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปทำส่งครูนะคะ คนที่ ส่งเรียบร้อยจะมี จะมีงานมาที่ครูเองนะคะ โดยที่นักเรียนจะไม่ต้องแคปหน้าจอมาส่งครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ